อ่านี่เป็นบรรยากาศข้างทางจากนี่เราจะไปกับเต่านะครับ ก็บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนะครับยากมากเลยนะครับผม โอ้วันนี้มีงานแต่งเยอะครับผมมีแต่สาวๆทั้งนั้นครับ <laughs> นี่หนุ่มรอวันงานเราจะไปแอล ในบ้านเจ้าบ่าวครับผม เฮ้ยบ้านก็ใจอย่างนี้สีเฟิร์นนี่มีสองมีเฟิร์นหนึ่งมันไม่ยินนะ มันมีสีเฟิร์นเนาะคนใจ ขึ้นมา ใจรู้กับด้วยบางทีมีสีเฟิร์นสีเฟิร์นนะเนี่ยมีเฟิร์นนี่มั้ย
กำไปแกงเจ้าบ่าวเตรียมตัวไปแหละ
เจ้าว่าถอยหลังอย่างนี้
เจ้าบ่าวถอยหลังนิดหนึ่งหรอถอยหลังนิดหนึ่งแล้วมันไม่น่าขึ้นเออให้อัน
ถึงสาวจะสาวสิขึ้นไปนะ นะครับเริ่มอวยพรให้สองคู่นะครับก็สองคู่นี้ แล้วก็ประเพณีค่ายเค็งนะฮะเมื่อกี้ครับ
วันนี้คำเป็นวันนี้
ไม่ก็
จักรวาลความรวยของการของเงินมาด้วยใจเก่ง มีมาในของเรา การรัตนาบังกมาตาสันมาตาสุขมาอยู่กลางวังของเตตาบานีมาเพื่อเดียวเดียวเดียว โอ้เพื่อเดียวเดียวเพื่อตายเดียวเพื่อตายเขาเพื่อกัน วันนี้จะเป็นทางการ วันนี้ก็วันนี้จะโบราณวันนี้ก่อนเขาเขาสามที่สองก็ผู้เดียวเราในกันนี้ เบาคือเป็นร่างเบาคือเป็นไม้ เพื่อได้อยู่ที่งานเงินเบาคือได้เป็นร่างเป็นไม้ในวันนี้ก็เป็นวันนี้ก็วันนี้ วันสุขจังใหญ่มงคลวันนี้ก็วันนี้วันอุดมพระเกิดตั้งเดือนตาวันต่างลายของพ่อผู้มีในกันเดียวจักแข่งพงกันตาย เอาความก่อนในวันนี้ ไล่กุดกุกกุกกุยอ้อยวันนี้ก็วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวันนี้พยาเจ้าเมืองในนี้เป็นท่าที่ทักยี่เอื้องมาเขาเมียนน้ำอย่างไหลมา คือดินเกี่ยวก้าลำใหญ่เฮ้ยถึงใส่เป็นที่วันนี้ก็วันนี้สองก็ผู้มีสุดเท่าใดกันเที่ยวเป็น วันนี้สองก็ผู้มีสุดเท่าเลี้ยงลูกเต่าจักไหลกินแห้งวันนี้ก็วันนี้สองก็ผู้มีเพียงเว้ยหลังปีท้องห้องหลังปีอย่างที่เบาคือมาคลองเลือดตรวจกระพาย คนทางลายมาบรรทุจบลาลาที่เออนำมาเจ้าลังกายจักสมเสร็จวันนี้ขอวันนี้เกียรติเจ้าตั้งเลยสมวันนี้ขอวันนี้ วันนี้เขาเรียมสิบยามเอ้ยเก่าเต่ายามเอ้ยเก่าเก่าเราเสียเต้าเก่าเก่าเต้าเลยเสียงเก่าเสียงสิบเสียงเก่าเต่าเสียงยังว่างเก่าจากสิบตั้งเก่าเต่าตั้งเทราวัน เก้าปีเล็กสิบปีเก้าเดือนสิบเดือนเก้าวันสิบวันเก่าเต่าในวันนี้วันนี้คือว่าเป็นวันดีวันเต่าใจตั้งสู่กันเด้อ วันนี้ก่อวันนี้เต่าเอ๋ยเอ๋ยตั้งสู่กันมาวันนี้ก่อวันนี้วันก่อกาเดเมกาเอ๋ยตั้งสู่กันแสงวันนี้ก่อวันนี้เต่าลายยังเอ๋ยตั้งสู่กันเท่า วันนี้ก่อวันนี้วันโบราณเต่าตั้งส่งบอกเยี่ยมวันนี้ก่อวันนี้ยะถาตั้งเขานอนอยู่วันนี้ก่อวันนี้ปู่ย่าตั้งใจอยู่ลูกหลานอยู่ที่กินวันวันนี้ก่อวันนี้วันนี้เป็นวันซาปัญญูเปกมันซาธุปะตุปูตัง วันนี้ก่อวันนี้อุตสาหลงเก่งได้เลยนางคำเนาะ นางคำดีนอนฟันของทางวันนี้ก่อวันนี้กาลังขึ้นก่อหังไฟไหม้วันนี้ก่อวันนี้ วันนี้คือว่าเป็นบ้าเก่าเปืองดังคือว่าป่วยกังก่อเอ้ยวีทีงามต้นทีใบงาม เนียงใบงามหยอดอ่อนสนจ้าจอนกินยามผู้อยากคันใบไอ้น้อยอยากกันย่อยซอยวางตากแดดตั้งแค่คืนที่เจ็ดจืนเมืองน้อง ของตาตามเอ้ยมีเตืองซีรีส์ป๊อกกูจำได้ เออเฮ็ดมือเจ้าไรเฮ็ดมือเจ้าไรบางบางเนี่ยก็กูไก่กูหน่อยแค่นี้กันหนัง จำยัง ไก่กูหน่อยแค่นี้ไก่กูดีแค่กอดไก่กูหยอดฟันคำโยกมาดังลองไว้เกียไว้ เกียว่าใจเอาเดินไป
สลับสลับ
ตัวใจใครกินใครสวยก็เกิดมากินมาสวยตัวใจลองใครกินใครสวยก็เออข้ามาอนุญาตให้จับอยู่เพื่อมีโชคมีใจ
เรียนไม่จากนี้มันเนาะ จากนี้ไม่พอ ตัวที่ไว้ก็เถอะ
เมียทองก็ผู้มีจักไปตัดใจมีโชคมีลาภเหมือนน้ำหาใจคือกินว่าพวกจอกอย่าเออมันเก่งเออมันเก่งดีดีตั้งเอานี่ตาพันตาเมื่อนา
ดูไม่ได้ เออมันรอ
สองป้อผัวเมียสู่เจ้ามันกันนี้คือเหมือนหนังเขาใกล้เมคือสู่สองป้อผัวเมียมันกันเหมือนหนังเสเขาขวางคือสู่สองป้อผัวเมียมันกันเหมือนหนังกวางหมูเถินเออสู่สองป้อผัวเมียมันกันเหมือนหนังตะไคร้เดเนื้อไก่ไข่โกเดมันหมู เหมือนป้าถูเฮือนไข่กอไทยโคปากโตเมก็คือหมอเนื้อเมปากโตโคก็คือจาง
มัน มันนักโต
ขอเงินคำที่ไหลเข้ากลางมาลอยลอยตั้งนี้กาวันตาเมื่อนาของพ่อผู้มีผู้อย่าพิวัติเมอย่าวัดเออเจ้งจังเป็นจอนาปากความในไทยตามันเบียง
เอานี่เก็บไปหัว
ตั้งเอานี้กาวันตาเมื่อนาบัวโคบาเขา
เออนั่นน่ะ
เมว่าเมื่อจังเสียวันเต้าเขาจังเมยาแก่คำเกิดเนินโคมันลุงปากคุณเปียกกันเออ
จอ เดี๋ยวดูก็
ตั้งเอานี้เมื่อไหนได้ลงเกียงเลยนางคำดีเอ้ย
ตามที่เนื้ออะไรหรอ ต้องรู้ รู้เราอย่างไรกัน
ตั้งเอานี้เฮือเมื่อโคบาเจ้าเนื้อ
รู้เราอย่างข้าวเลย
เมบากาบัญชานาที่เป็นปเมสักเทชองก็ผู้มีผู้เจ้าที่ได้มีจอดมีเจ เมื่อไหนได้ศาสนาป่าเจ้าป้อนลงเจ้าเมื่อนานเกินสองสามเรื่องคุณสุขุนตู้เกินวัน
โอ้อันนี้เนี่ยของคนใจเลยใจเลย เออพวกเปลี่ยนแล้วนี่
ตานาสนิจังขอยังคุณป่าเจ้าบ่กองเยาสัทธาโลกาสังอยากความเรืออายุเสียงยืนยาวตาดารุธรรมวาทันตัวสุขสัจจาติสามเสียงเนอฐานุยิงสามอันสุเมืองพาวได้ลงเกียงนางคำดีเดว่ากินตานกับตน
ก็ต้องนำเรื่องสบาย
สานุเมืองคนนี้คือได้กินตานกันเลือเดเรา
อืม กินน้ำมัน
เออสองพ่อผมมีใจหลงกินเด่นนางคำดีได้กันเป็นผู้เป็นเมีหนุ่มเราคือได้สุขตัวเท่ายามาที่บังตั้งเอานี้กานาปีปัดวนาปอนคำเดียวสองผู้มีเจ้า
เออ เออยังไงล่ะมันโอ้เชียนะเสียคนเดียว
อ่าสุข
โอ้สุดยอดสุดยอด
เยอะมากหรอ ฮะ
กา
ได้นะต้องเขียนเขาทั้งป่ามันน่ะมันได้
พ่อแม่เจ้า เด้อผู้ชายโลกเก่งเดนังคำดีเอ้ยคือได้ด้วยเหมือนหนังเมแขกเจ้าบอกแขกเจ้าปันวาลาคนเท่าปันลาปันปอน
เสียคนเดียวทั้งจ่าเสียละสามแสนทั้งจ่า เดี๋ยวสามนิ้ว
จึงพ่อเมที่ตาหน้าตาสองป้ายสองผาอำใจกันแย่งห่างแปกกันนอนเมื่ออ่อนเสียคาตั้งเอานี่กาดนาน้องคำดีก่อมได้เปลี่ยนสาวเตียงคาวันตากาดนาที่ได้เปลี่ยนพ่อเมสักทีสองพ่อผู้มี
เออเอาทำให้บอลทุกคนหรอ
เจ้า เออปี อ่า การสองการนี้ผู้ผมได้เปลี่ยน บ่าวแข่งอ่ะเนอะถ้าใจเย็นบ่าวสาวใจบ่าวบอกว่าสาวในบ้านเนอะ
เป็นผม
การนี้กาว่าตั้งไว้คือมันเหมือนหนังโกหนังเมเหมือนหนังเมแขกสู้เจ้าห้ากาวาดีเหมือนคนเฒ่าคนแก่หักกันแก่กันทุกกว่าพาเนอะเหมือนโต๊ะเหมือนดังขึ้นกล่องเหมือนใครกันเนอะ อันนี้คนที่ในหักกันมีโอที่เลยหักกันเนอะบางตามเมื่อนาเรือเหมือนผมเมชุดนี้หักกันจุกยามกันทุกวันทุกวัน เออ โอ้โหอยู่ใจเนยอยู่เนื้อเอออยู่เฮินผมเฮินเข้าเฮินอยู่เฮินผมพองขาปีขาน้องสอดกันนอนอยู่ก่อนเนื้อ มีการการมาพระกาวาจีไว้กันผู้เด็กผู้ใดเป็นมูลพันธวัติบากมุน
ว้าวสุดยอดครับ ความอวยพรนะครับผมผมฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะครับบางครั้ง
มาถึง
ตุนเจ้าเนอ
ก็ค่อยเข้าใจเป็น
ถึง
เออเป็น
สามรู้
ภาษาไทยนะครับ
เจ้าเด็กเงินคำเงินตังสันตละตังคำหมอกสามปังสี่ปังเนอค่ะเออ
กันก็เปียกให้ สามรู้ก็อ้าวหมู ถึงรู้
เออ
สามรู้
เลยตายค่ะเออ
เปียกมันชื้น คนมันชื้นได้เลย
เดี๋ยวนี้ว่าอย่างเดิมไม่มีแขกสู้จัดตังคำเออ
อ้าวหมูอะไร
พอผัวดูปีเล่แบบยำกังเจียละ เออแน่เนอไปไงนะพระราชง กังเยสามบาขอนาเนอไปเป็นนางสังเนเจ้าไปจึงโปใจยิ้มนะ บอกผู้ใจสามถิ่นเจ้าจึงลูกเกเจ้าปิตานามานา อันสู่เจ้าเลยใจพวกแขกเดชลังมาเมียแขกขามาเต่าได้มาวันนี้มาพบล้อมลูกเกเจ้ากันมังกานาจบเจ้าเพื่อได้จบใจงามวันนี้ตั้งนี้ขานาเรื่องลูกเกเจ้าโอเมเจ้าพี่น้องทองหากเจ้าเพื่อได้กินทองได้ตา หากันมาลาหมอน งามเจ้า เออปี สัมมาดังนี้เมื่อนานานา กว่านาไปเมตตาเทโกใจสามเดือได้ลูก ไปฟังคำปอใจสามตานเขาได้กันเป็นผู้เป็นเมกันอยู่เอิ้นของหัวเดเอิ้นเดบานป้าพี่น้องเขาเจ้าอยากพี่ตาอยากฟังคำพ่อเมมาตา คือไรจนกันที่กันหาหลังมาหาเจ้าเงินคำสัมปาที่ปากเจ้ามุนยาวตัวมูลอันวานบาบา
ครับยังมีรัชกาลที่เก้านะครับติดข้างบนบ้านนะครับ
วัน อยากวัน เท
คนที่นี่ยังเชื่อถือเหมือนประเทศไทยเลยนะครับ คิดว่าตัวเองอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ไอ้ไอ้จังวะ ไอ้จังอยู่ตัวไหน เป็นตั้ม
โอ้โหเนี่ย
มันว่า
วันเลย
ไอ้ตา อ๋อตามันตา
สัมภาวันเอคาวาดีของนาที่ถึงมาเยวอานาลุงเลตาเลปาอานาอินายายปากับด้วยอีนาเกปาตา ลุงเด็กกันตาหนูนังสว่างตา
มัน จะสาย
ยามเมื่อข้ามาตาลาบอกผู้ชายสามแม่นางแม่นางทำนี้ก็อย่าเบตาไอ้ก็เสียตาน้อยวันกว้าง
เออ เออ
ได้มาสู่กันมัดมือนางลูกลาตาที่เจ้าในวันนี้ได้ลูกไปใหญ่กินเจ้าขอได้พรเป็นด้วย
ไอ้เรากล้าเขาปะเตี้ย
วันนี้ได้เกินใหญ่จะเดินไปเท
ไอ้อะ อืม
หลังการจึงเท
เฮ้ยอยู่เวียงอะไร
ว้าวเอาละครับสุดยอด
กันว่าบ่ว่าเสียงเบื้องนางนา
ก็กามาน่ะกะ
ว่าเสียงข้าก็มีอายเสียงเบื้อลายเสียงสิงอำใด
นี่นะมึงอ่ะ
พ่อบาทเสียงปันพี่น้องนางผักเรือไตเขาสร้างยอมเมาอันพี่นางเขาสร้างอยู่ตั้งตรงไตฟ้องบ่เมาสร้างใส่สู่ปันเฮาคา
นี่ไหน นี่มึงอ่ะ กลางคืนต้องคืนนอนอ่ะ
หายิง ต้องไปต่อนางนางเอาเมกานางที่ปันปาลา
มึงโกฮะ
ลากาปาลาลานอ
เลี้ยงไปสอง
เดียว อ่า สมาบางก็ก็มีใจฮักก็ว่าใจเปียงบางก็ไว้เวียงก็เป็นไว้เวียงสั่งสี บางก็ทำดังเหมือนหนังใจว่า อันนี้ไปก็ก็เกี่ยวพาสมาจ่อยตุลา จ่อยปัญญาคา ปี อันยัน
ใจนะนี่มันหนังเร็วอ่ะ
เดียว
เนี่ยจึงทำลีค่ะ ทำเป็นทำเสียมาอยู่จอมเขานี่
เออ ทำนี่เออ
ก็นั่งในก้นหน้าคนไหนก็ตั้งให้
ทำนี่ผมใจเนาะ
เมตุ้ย ก็นี่เม
อันนี้
อ่า
ใส่บ้านว่าข้าการสำเอาไว้เขตข้างนอกใส่กัน ที่ผู้นากำตาโกผู้นั้นเดียวแม่นางคำนี้เป็นผู้นาเปิดก็ว่าเป็นตัวดินใหญ่ดินใหญ่บ้านเชียว อันนี้เขาเจ้าก็มีใจพอผ่านเขียวอันนี้มาตัวตึงเสียวเจ้าวันนี้สำอยู่บ้านเชียวแก่โอ้ เออปี อันว่ามันเยบอกนะไว้ใจ
เก่งเก่งมากมันว่านะ
ฝ่ายบ้านป่าวันนี้ข้าการบอกของอีกว่าบ้าง วันนี้มีการบอกนั้นซ้ำจวดตัวว่าเป็นเงินลอยยังไปแข่อันนี้ตามอากูก้าวก็เด่นเมเป็นนุ่งเด่นไปเขามาจวดปัดโกผู้ใจสามน้อยอย่างโกเล่าอยู่บ้านฟังหาอันนี้มาเสร็จเอาเสียดีหมอกาหมอกาไปบอกผู้ใจสามคำเด่นนางคำนี้เป็นไม่นอนซ้อนหอมหากิตาพักหนุ่มแสงลูกแก้งลูกตาวันนี้จวดสาย จวงอันนี้สามฝ่ายสู้เด่นต้อง ฝ่ายปัญญาคา
อ่าครับสุดยอดมากครับก็ขออนุญาตปิดคลิปสำหรับวันนี้นะครับผม
โหมันนี่มันโป๊กไปเลย มาแล้วมา เออ อ่า เป็นดอยใหญ่ขึ้นเขตตรงมาทางว่ามีโกนั้นเดียวมาถอยปันเจตุนาคาก็ยังหลันนากันตาเจได้มาคาลักที่เจเป็นห้อยเงินยันเวียนตาตั้งผักนาเมืองเขตเดียวมาอันนี้มาถอยปันไต้ก็เสียวเอวหา ตัวใจเ
จริงๆเลย
จำว่ากันเงี้ยไปโบนั้นเดียวขวานุญาตลายบอกลายที่มาบ่มีการกุ้งการยากว่ามาหาตาเดปีใจมาก็ช่วยปันแหงลายลาย อันเอายักษ์สารไปใจโผนั้นเดียวเมนางคันดีคาอยู่ที่
เตือกกันเธอเตือกอ่ะหาเตือกใส่เตือกกันอ่ะ
นี้กันนาหมอกาหมอกอาอานาโผนั้นเดียวเมนางคันดีวันชิวคาอันนี้ขวานุญาตของวางเกี่ยวก็ไม่มาน้ำแข็ง เสียว จำมากันนี้ควายพังเอาต่อไปบ่มีค่าพี่น้องไปป่าปีมาไปนาง อะไรสาสาสู้ควายต้องวางคือว่าปีนางของแก้วอันนี้มีพี่ใจใจคือปีอันเบาเดียวไป
โน่โน่ค่ะน้องก็ปีนี้ปังหน้ามากๆของอะไรนี่ก็นี่
เออ นางของแก้วสั้นควายปันแหง
กับริจอกใส่ไม่กันทำเมื่อตัวนั่นเลย
อันนี้ไว้ลอยสีแดงควายปันแหงคา อันว่าน้องปานางจิงนี้เพื่อทำมาจอยปันชูปีคาอันยาตันสู ความเออปี อาก็แค่หันแค่ หานี่บอกให้ปากนะหรอวันเชียววันเช้ามีนั่นเองนี่นะ อืม สร้างมาปีน้ำความเจ้าเอ้ยตั้งนี้กานาเบาเดียวเจ้าก็มาจอยปันเจ้าซ้ำใบลอยเดียวซ้ำเป็นไว้อย่างเมืองไทยปีเดียวไว้ตั้งไว้บ่มือตั้งเมสายลายใจไปทางอย่างโคคำอันนี้มาช่วยปันเงินสู้ก้อนสู้คำมาช่วยปันแห้ง
น้ำนี่ปลาซิงมานะ
ปี สมากันนี้ไปพี่นางองนางกินคำเจ้าสมาช่วยปันได้ถึงพ่อแม่พี่น้องพาอีเจ้าอันนี้กะเต่ากังนา จะโยเนาะ ยามเมื่ออันใดมาอันใดมาป้ากันเอาไปหน้า เหลือปีนางฟองแก้วเก็บปีนางกินข้าวเต่าเดียวก็จะของแก้วซ้ำช่วยปันแห้ง
เก่งก่อนเก่ง เก่งก่อน
ไอ้ว่า
เก่งก่อนมา
นางกินว่าเราคาสมาช่วย
ผมต้องมาเมื่อ
ลำฟองซ้ำใส่ตรงปันคางสั่งเป็นไว้มาตาตั้งเมืองเขาอานาอันนี้สมาจอยปันคาเป็นไว้สี
เมื่อตาผู้มือน้ำผูกใหญ่ตื้อหมาก็บอกย่ามมือไม่ได้
ตรงใบแดงจอยปันแห้งเชียง ตายสารน้อยบางตาว่าเป็นเด็กชาวบ้านภาคใต้ว่ะ ยินเปิดไกลยินสิว่าเป็นปีนางใจหลงจิงซอยดอกไม้ลูกแม่ใสนายใจเดียวก็มาเลย สร้างมาสร้างก็มีจอดมีตามใจเอ้ยไข่กินเอ้ยไข่จองอันผีผู้ใจหลงจิงน้องก็เปิดบ่เอามา ไอ้ว่ามีเจผู้ตั้งใจ
นางยำนางยำ
ใจเขาเจ้ามากินแจกแจกงานกันต้องใจหลงอ่ำทอดอ่ำไปเงินสิ่งเข้ามาดีขังก็มีเจ เมตังเส อันว่าบัวเจ้าเมเจ้าเจ้าว่าบัวใจสามตามมาเจปริยาตามก็เป็นเมตังตังเป็นเมเจ้า อันเจน้องปานังหญิงหลอดเขาเจน หนุ่มเนาเป็นลุงเด็กเต้าไป ไปพี่นักของเจ้าเจ้าก็เป็นปีอ่อนจางวันนี้มังกลาเปียงงานลูกใจเจ้า สัมมาดังเนสังบาบงนา สังบาสุเจ้าอาเงียเจ้าเอิญเสียงตายก่อนที่มาเสียงก่อนถึงเมืองเวียงคาสังบาบอกอุตาสาเมนังกันยังเจอกำบาคาเกี่ยวสิ่งของเพื่อนเหี่ยวมากินจังอย่าดิ่งลายดีลายนาแถวความเมืองไทยข้าก็ยังไข่มือจอดแถวไปอยู่เมืองไทยแทง เออสิ กาลากันอำหูเทวดาเอามาสู้มาตายก็ถึงเมื่อใดใดก็สังกังเสือนอำใดอำใจเป็นสังเสือนใหญ่ดีในหน้าต่อเสือนก็ เทมาเสือนปังก้อยอยู่ใจเขียดอยู่ใจโด่งเก่งเหน็บน้อยลำห้อยเดี๋ยวลูกไปสู่เจ้านั่งคำดีก็เป็นลูกไปลงภายเราเดินลูกเดเต้าปิตาก็มาลาเมแขกก็หามา เสีย ปี สัมมาเสียงมือนางนักก็เสียงตายก็หายเสียงไปหลายหลายก็กังหลังตายลงเกินปีนั่งความเจ้าปีนั่งยิงดอกเอาคาไอ้ปียากินจักบอกปล่อยบอกมาบอกใจสามเป็นเมียตัวนางเมียนางสามเป็นเมียเต้าเดินเด็กเต้าพี่น้องยาที่ตาลองสาเจอพี่น้องบางยันภายเงาอันนี้ชูเจ้าขออยู่มีใจข้าขอที่ขอสั่งลาไป ก่อนเด้อปี กันนี้ที่ยังกวนหาปันพรวาราโจกาไปปวดใจสารเอ็มเมนางสามเป็นมีนอนซ้อนหนองพาดึงหลวงลูกแสงลูกเลี้ยงปีคาฮะ อ๋อ อ๋อ ลุงหลานเดียว บ้านเดียวลุงหลานเดียวป่าเราเดียวที่นางทำดีเจ้าอนุญาตมัน เอากุศลนาบุญหลวงนางตั้งตุ่ม เพราะว่าเขาเกิดเมื่อหนังไปหลังมาเดียวเกเกบ่ได้กินได้ตาดีสันตาดามาเดียวข้าไขมาจ่วยกาอนุญาตตั้งเสีย บอกนั้นเดียวผู้เด็กจึงเด็กลูกเสียงเดียวเตาจึงบอกอุตาชาแม่นางกาโกลูกเตาเจอลูกเด็กเจ้าปีน้องเคยอยู่กินดี สาบากากันเอ้ยอย่างที่มาพร้อมกับหมู่ปีเต้าทุ่งน้องหรือกำขายสมปัง บอกใจสามเมนางสามเอ้ยใจลุงกินเดนางคำหลอดเดนางกินหลอดเดนางกินนางพร้อมแก้วคือได้กินได้ตาของตาคือได้ตาอีสันตาลาแก้วคือได้ตาสัตว์อีตามาคือได้เหมือนตั้งปากคาบันบาลาปอนงามเจ้า สมาไปอยู่ไปมีใจเด้อจักไปทางไหนก็คือมีเกจูเสียลาคือจะลาขาดสัตถุน้ำผู้โตถึงโตเท่าอายุผู้เจ้าเลยปากไหลเข้าปล่อยตาย ไอ้เด็กช่วยขายบอกนั้นเดียวขาเออเป็นเจตาเกตามาต่อยปัน หลายบอกหลายฐานะเป็นมาตา เกทูไว้ร้อยสี่เดียเอิงแห่เด็กว่าเป็นสี่ร้อยไว้ร้อยเด็กเมืองไทย อันนี้สังชีเด็กเมืองไทยเด็กเมืองมานอันนี้ทางวันนี้เกิดจากที่ลืมอย่างเกทูสังวาอีที่สังกามาจิตตางอีดูที่ใจสังนี้อยู่บ้านยังไงหาดูทาย อันนี้สวยสายเอาทาที่น้องเมืองลาเด็กเมืองมาบ้านเชียวเด็กบ้านกุ้งเด็กหูเมือง อายุอยากบันตั้งที่ได้ตั้งเรื่องของหลังคาอันนี้เป็นสีเสาตัวกาผู้เกคาอายุอยากยังคาสามน้อยมาตังอันนี้ลากดอามาการคาสามน้อยบันกาสามมาแข็ง เออปี กันนี้ยังกวนคาบ่กวนคาอาณาตุงเดปาตุยาตาไนคืนเมื่อนักนัก วันใด อานุอยากพันคาเลยไปโกใจ
ครับรถเสียงเพลงแห้งแล้วครับปิดก่อนนะครับ